สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี หกหก นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หนึ่ง กับ สี่ สอง กับ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า จับคู่ก็ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง สี่ ห้า ห้า สี่ เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับเลขคู่เลขคี่ก็ได้นะ สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ สอง สอง สี่ หก สอง สี่ แปด สาม หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ต่อไปสามัคคี วี ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า นะคะ จับคู่ก็ห้าแปดกับหกเก้า ห้าหกกับแปดเก้า หกแปดกับห้าเก้าเนาะ ห้าแปดสอง หกเก้าสาม หกแปดสอง ห้าเก้าสาม จับผ่านออเดอร์เลขคู่เลขคี่เนาะ หนึ่งห้าเก้าเนาะ อันที่หนึ่งกับห้า อันนี้ห้ากับเก้าก็หนึ่งห้าเก้า อันนี้สองสี่หก สองสี่แปดเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ